สมมุติว่าทีแรกมันครบหมดนะ ต่อมา กรรมการด้านบริหารบุคคล ลาออก นะด้านบริหารงานบุคคลลาออกหรือด้านการศึกษาลาออก ยังถือว่ากรรมการในกลุ่มนั้นมีองค์ประกอบครบอยู่ ยังสามารถที่จะประชุมได้นะครับอันนี้ ทีนี้ เมื่อกรรมการครบองค์แล้วเนี่ย จึงจะทำการประชุมต่อไปได้ ทีนี้ประเด็นต่อมาคือว่าการประชุมเนี่ย ปกติ กฎหมายจะกำหนดไว้ว่า องค์ประชุมเนี่ย จะประชุมได้มาครบองค์ประกอบเลยนะ ต้องมีกรรมการมาประชุม นะครับอย่างน้อยกึ่งหนึ่ง ถ้า10คนต้องมาประชุมกี่คนนะ5คน4คนประชุมไม่ได้กึ่งหนึ่ง กึ่งหนึ่งก็คือ5คน ถ้า9คนต้องมาประชุมเท่าไหร่ฮะ ก็ยัง5คนใช่ไหม4คนไม่ได้ไม่ได้ก็กึ่งหนึ่งนะครับกึ่งหนึ่งอันนี้ บทบัญญัติในมาตรา79พรบกฎหมายวิธีปฏิบัติทางปกครองกำหนดเอาไว้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ต้องไปดูกฎหมายเฉพาะอีกว่า ไอการประชุมเนี่ยเขากำหนดไว้ยังไงองค์ประชุมเนี่ยเขากำหนดไว้ยังไง ที่ผมพูดเนี่ยมาตรา79หรือพรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามาตรา16เนี่ยเขาเขียนไว้ ต้องมีกรรมการมาประชุม ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งอันนี้โอเคอันนี้พอดีมันสอดคล้องกันแต่กฎหมาย บางฉบับเขากำหนดองค์ประชุมไว้แตกต่างก็ได้นะ ถ้าเขากำหนดแตกต่างนะครับไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งหรือมากกว่ากึ่งหนึ่งกี่คนก็แล้วแต่ถ้า2 ใน 3สมมตินะมันก็ต้องไปตามกฎหมายนั้นนะอันนี้ ประเด็นต่อมาก็คือ เราจะพบบ่อยๆ ก็คือว่า กรรมการถ้าไม่ครบองค์ประชุมแล้วมีการเลื่อน มาประชุมครั้งแรกเนี่ย ต้องกึ่งหนึ่งสมมติหลักทั่วไปคือกึ่งหนึ่ง แต่ว่าพอมาประชุมไม่ครบเราเลื่อนการประชุมต่อไปนะแล้วนัดใหม่ เวลานัดเนี่ยเขาก็บอกว่านัดอีกภายใน14วันนับแต่วันที่นัดประชุมนับแต่วันประชุมที่เลื่อนเนี่ย วันนี้ มีการประชุม แต่ว่ากรรมการมาไม่ครบกึ่งหนึ่ง แล้วก็นัดต่อไปอีก นัดไปอีก10วัน นะนัดไป10วัน พออีก10วันเนี่ย กรรมการมาไม่ถึงกึ่งหนึ่ง ปัญหาว่าประชุมได้ไหม เขาบอกว่าถ้าประชุมครั้งหลังเนี่ยมีกรรมการมาประชุมนะถ้ามาประชุมไม่น้อยกว่า1 ใน 3สมมติว่ากรรมการ9คน นะ1 ใน 3คือเท่าไหร่ฮะ1 ใน 3เท่าไหร่3คนประชุมได้ไหม ได้ไหม ได้ ข้างหลังนี้นะข้างหลังถ้ามีการเลื่อนมาเนี่ยนัดมาอีกว่างี้ ท่านี้ไม่จำเป็นต้องกึ่งหนึ่งละ1 ใน 3 1 ใน 3เนี่ยของกรรมการทั้งหมดนะ ไม่ใช่มีมาประชุมนะไม่ใช่นะมันไม่ใช่ มีกรรมการ9คนมา1 ใน 3ก็ถือว่าเป็นองค์ประชุมแล้วนะครับ ปกติเราไม่ค่อยได้ใช้กันนะเราไม่รู้ตรงนี้ แต่ก็พอนัดครั้งหลังเนี่ยโดยปกติทั่วไปก็ จะมาเกินกว่ากึ่งหนึ่งแล้วนะครับโดยทั่วไปว่าครั้งหลังเนี่ยครั้งแรกไม่ครบ กึ่งหนึ่งไม่ถึงกึ่งหนึ่งครั้งต่อไปก็ ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ก็จะถึง จะไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งแล้วจะถึงกึ่งหนึ่งแล้วพูดง่ายๆนะครับ ประเด็นต่อมาคือว่า โดยปกติเนี่ยนะ การประชุมเนี่ยเขาบอกเราประชุมกันเพื่ออะไร เรามีคณะกรรมการเนี่ยเรามีองค์ประกอบคณะกรรมการที่หลากหลายเนี่ยเราต้องการให้ สิ่งที่ที่ประชุมพิจารณาแล้วท้ายที่สุด เมื่อพิจารณาแล้วมันต้องลงมติถูกไหม เราอยากได้ข้อคิดเห็นจากที่ประชุมที่มีความหลากหลายจึงมีองค์ประกอบหลาย แล้วการที่เรียกมาประชุมเนี่ย วัตถุประสงค์ก็คือว่า เรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แม้การประชุมกรรมการไม่อยู่ที่ประชุมแต่เรียกว่าการประชุมทาง conference นะ ก็ยังมีการแลกเปลี่ยนกันได้ใช่ไหมนี่คือสาระสำคัญนะ สาระสำคัญคือการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน การประชุมไหนที่ไม่มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น มีหนังสือเวียนเทียนกันนะเป็นการประชุมที่ไม่ชอบนะ เป็นมติที่ไม่ชอบ เพราะนั้นมันจะต้องมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอาจจะ face to face หรือไม่ face to face ก็คือทาง video conference อย่างนั้น ถือว่าถ้ามีการแลกเปลี่ยนก็โอเคถือว่าชอบนะครับ ทีนี้ เวลาประชุมเนี่ย การนับองค์ประชุมก็คือว่าต้องมีกรรมการอยู่ในที่ประชุมจึงนับองค์ประชุม นะครับแต่บางทีเราก็อนุโลมกันผ่อนผันกันนะ ทีนี้ มันก็มีประเด็นเหมือนกันนะ เป็นประเด็นที่ เราจะพบเห็นบ่อยๆ ถ้าหยิบมาเป็นสาระมันก็จะเป็นสาระทันทีเลย แต่ถ้าไม่หยิบเป็นสาระมันก็จะไม่เป็นสาระ ประการที่หนึ่งก็คือว่า กรรมการ ต้องอยู่ตลอดเวลาไหม เวลาประชุมครั้งแรกนะโอเคเปิดประชุมมันครบอยู่มาเนี่ยมันไม่ครบ นะครับหรือว่าจะต้องอยู่ไหมไอ้อย่างนี้ความเห็นยังไม่ลงรอยนะ ความเห็นยังไม่ลงรอยกัน ฝ่ายหนึ่งบอกว่าถ้ามาประชุมแล้วมันต้องอยู่ตลอดเวลา คำอยู่ตลอดเวลาหมายความว่าถ้ายังอยู่ คนหนึ่งไปแต่ยังครบองค์ประชุมก็สามารถที่จะประชุมได้แต่โดยหลักต้องอยู่ตลอดเวลา นะครับ ประการต่อมาก็คือว่า ไม่อยู่ระยะเวลาสั้นๆยังถือว่าองค์ประชุมไหม สมมตินี่คือที่ประชุม นี่คือที่ประชุม กรรมการมา กึ่งหนึ่งพอดีสมมติ กึ่งหนึ่งพอดี ในช่วงที่มีการประชุมไปเนี่ย มีคนเข้าห้องน้ำ ระยะเวลาสั้นๆออกไปโทรศัพท์ อย่างนี้ถือว่ามันครบองค์ประชุมไหม นะครับ ความเห็น บางความเห็นก็บอกว่าอย่างนี้มันยังถือว่าครบอยู่เพราะมันระยะเวลาสั้นๆมันไม่ใช่ออกแล้วไป มันไม่ใช่ออกไปเลย ทีนี้มันก็มีประเด็นต่อมาก็คือว่า ครบองค์ประชุม แต่ว่า พอออกไปไม่ครบองค์ประชุม ถือว่า ยังประชุมต่อไปได้ไหม ไอ้นี่ทางวิชาการนะเขาบอกว่า บางท่านก็บอกว่า ยังถือว่า ครบองค์อยู่ คนที่ออกไปแล้วเนี่ยหรือออกไปเลยหรือออกช่วงเวลาสั้นๆที่ลงมติ แล้วเขาไปเข้าน้ำลงมติเลยเนี่ย ถือว่า คนที่ออกจากห้องประชุมไปเนี่ย มีความประสงค์จะงดออกเสียง ไม่เกี่ยวกับองค์ประชุมแต่ว่า ไอ้ตอนนั้นไม่อยู่ก็ถือว่างดออกเสียงนะครับ อันนี้เป็นความเห็นยังไม่ลงรอยกันนะ ทีนี้ เราก็จะมักจะพบกันนะ บางคนออกจากที่ประชุมคือเถียงก็สู้ไม่ได้ เถียงก็สู้ไม่ได้หรือทำท่าจะแพ้ ทำท่าจะแพ้ ออกไปจากที่ประชุมเลย นะครับ ถ้าฟังว่าเป็นการจงใจออกจากที่ประชุมเพื่อไม่ให้มีการประชุมต่อไป เขาบอกว่าอย่างนี้มันเป็นพฤติการขัดขวางการประชุม ไม่ถือว่ากระทบองค์ประชุม นะครับ ตรงเนี้ย1 2 3 4ที่ผมมาพูดเนี่ย มันเป็นประเด็นเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันเป็นข้อถกเถียงทางวิชาการกันนะครับ ถามว่าแล้วมันมีใครวินิจฉัยมันยังไม่มีการฟ้องร้องกัน มันอาจจะต้องมีการฟ้องร้องกันนะครับ หรืออาจจะมีคำวินิจฉัยที่มีความชัดเจน อันนี้ก็เป็นความเห็นในทางตำราที่ผมมาให้แต่มันเป็นพฤติกรรมที่มันเกิดขึ้น ในการประชุมทั่วๆไปนะแต่ยังไม่ถือว่าเป็นประเด็นที่มีการฟ้องร้องกันนะครับก็เป็นความเห็นในเชิงวิชาการ ทีนี้ ประเด็นเมื่อกี้นี้เอามาต่ออีกนิดก็คือว่าปัญหาเรื่องการ ขาดองค์ประกอบเอามาพูดกันนิดหนึ่ง ที่ผมว่า ถ้ากฎหมายเขียนไว้ว่าองค์ประกอบประกอบด้วยประธาน ถ้ากฎหมายเขียนไว้ว่า องค์ประกอบ ประกอบด้วยประธานถ้าขาดประธานก็ประชุมไม่ได้ ขาดกรรมการผู้ทรงวุฒิ ยังมีเป็นบางคนในกลุ่มยังไม่ขาด ไม่ถือว่าขาดแต่ถ้าไม่มีทั้งกลุ่มขาด กลุ่มผู้แทนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือกำหนดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ขาดกรรมการกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งขาดกรรมการผู้แทนข้าราชการครู ขาดไปทั้งหมดนะไม่ใช่ขาดผู้บริหารแต่ว่ายังมีครูและบุคลากรยังไม่ถือว่าขาด ขาดเลขานุการ แต่ถ้ากรรมการและเลขานุการเป็นกรรมการโดยตำแหน่งแล้วเนี่ย คนรักษาราชการแทนเป็นไปตามกฎหมาย ว่าโดยการรักษาราชการแทนหรือการรักษาการตำแหน่งตรงนั้นก็ไม่ถือว่าขาด แต่ถ้ามันเป็นการแต่งตั้งบุคคลต้องแต่งตั้งบุคคลไม่ได้โดยตำแหน่ง ถ้าไม่มีเลขานุการถือว่าขาดนะครับ อันนี้เป็นข้อวินิจฉัยของกฤษฎีกานะอันนี้ชัดเจนแล้วที่พูดมันอันนี้ชัดเจน ผลของกรรมการที่ ไม่ครบตามกฎหมาย นะครับ ถือว่าไม่เป็นกรรมการตามกฎหมายไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ แล้วการประชุมที่กรรมการที่เหลืออยู่ ถ้าประชุมไปก็ถือว่า เป็นการกระทำที่ปราศจากอำนาจ เป็นการกระทำที่ไม่ชอบโดยกฎหมาย แล้วไม่มีสิทธิ์ เบิกเบี้ยประชุมนะ ถ้ามันไม่ครบองค์ประกอบตามกฎหมายมติก็ไม่ชอบโดยกฎหมาย รับเบี้ยประชุมไปแล้วต้องคืน นี่ฝากไว้ แล้วก็ไม่สามารถเอามาตรา 19 พรบวิปกครองมาใช้ เพราะมาตรา 19 เป็นเรื่องของขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้าม สมมติงี้ สมมติว่า มีกรรมการ มีอกสเขตเนี่ย กรรมการผู้ทรงวุฒิหรือกรรมการที่เป็นผู้แทนครูแล้ว นะครับ มีลักษณะต้องห้าม คือไม่มีใครรู้ เลือกเข้าไปเป็นกรรมการ และตอนหลังมีการฟ้องร้องกัน พอฟ้องร้องกัน หรือการร้องเรียนกันปรากฏว่าสอบสวนแล้ว ปรากฏว่า คนเนี้ยกรรมการคนเนี้ย บกพร่องในศีลธรรมมันดี ไปข่มขืนกระทำชำเราเด็กสมมติ ปรากฏขึ้นภายหลังเนี่ย ถ้าปรากฏขึ้นภายหลังแล้วทำให้ผู้นี้ขาดคุณสมบัติเนี่ย ถือว่าไอ้สิ่งที่เขากระทำมาเนี่ยนะ ตอนที่ยังความเรื่องคุณสมบัติยังไม่ปรากฏเนี่ยถือว่าการกระทำนั้นชอบด้วยกฎหมายนะมตินั้นชอบด้วยกฎหมายนะ แล้วกรณีเนี้ย เอามาตรา 19 มาใช้กับเรื่ององค์ประกอบไม่ได้ เพราะไม่ใช่เรื่องคุณสมบัติแต่มันเป็นเรื่องของการขาดองค์ประกอบตามกฎหมาย นะครับ ทีนี้พูดต่อเรื่องการประชุมต่อคือว่า เรามักจะมีปัญหากัน นะครับเรื่องนี้มองดู เหมือนว่าจะไม่มีปัญหา แต่จริงๆแล้วมีปัญหา ผมก็ไม่ได้ว่าเกิดเหตุที่ไหนนะ ประธานอกสกับฝ่ายเลขานุการ นะครับฝ่ายเลขานุการนัดประชุมไป โดยไม่ขอความเห็นชอบจากประธานอควิสามัญเกี่ยวกับกฎหมายวินิจฉัยไปแล้ว แล้วก็ คณะกรรมการวิธีปฏิบัติการทางปกครองก็ มีแนวการวินิจฉัยแล้ว ว่าเรื่องของการนัดประชุมเนี่ยนะ เป็นอำนาจของ ประธานเป็นผู้นัด เพราะฉะนั้นถ้าประชุมโดยประธานไม่นัดนะฝ่ายเลขา มันก็แต่มันก็มีข้อยกเว้นนะ มีข้อยกเว้นว่า ถ้ามันมีการนัดล่วงหน้าในที่ประชุมแล้วเนี่ยโอเคประธานไม่ต้องนัดนะฝ่ายเลขาทำหนังสือ แจ้งยืนยันหรือไม่ต้องแจ้งก็ได้เพราะถือว่ามันนัดในที่ประชุมแล้วนะครับ อันนี้ แต่หลักก็คือว่า ประธาน ต้องเป็นผู้มีอำนาจนัดประชุม นะครับ ทีนี้วิธีนัดประชุมเนี่ยก็บอกว่าปกติทำเป็นหนังสือ แจ้งให้ทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า3วันนี้มาตรา 80 พรบวิธีปฏิบัติการทางปกครองซึ่ง เป็นกฎหมายกลางที่ถ้าเรื่องใดไม่ได้บัญญัติโดยเฉพาะก็ต้องเอากฎหมายวิธีปฏิบัติการทางปกครองปี 39 มาใช้บังคับ เขามีพูดถึงเรื่องของการประชุมเอาไว้ นะครับเขาบอกว่าต้องทำหนังสือแจ้งกรรมการทุกคนให้ทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า3วันนะครับเว้นแต่ประธานจะนัดเป็นอย่างอื่น ก็หมายความว่า นัดเร่งด่วนได้ไหมน้อยกว่า3วันได้ไหมได้ นัดไปเป็นหนังสือได้ไหมได้ถ้ามีจะเป็นเช่นโทรศัพท์หรือแฟกซ์มันมีเป็นเรื่องเร่งด่วนกฎหมายยกเว้นเอาไว้สามารถจะทำได้นะครับอันนี้ ต่อไป ปัญหาก็เกิดขึ้นอีก มีข้อวินิจฉัยของคณะกรรมการ วิธีปฏิบัติการทางปกครองก็คือว่า นัดประชุมโดยไม่แจ้งกรรมการทุกคนเป็นการกระทำชอบโดยกฎหมายไหม เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้นจริงก็คือว่า มีการประชุมอกสเขตพื้นที่การศึกษาแห่งหนึ่ง ฝ่ายเลขา ไม่ได้แจ้งให้กรรมการอีกคนหนึ่งทราบ ไม่ได้แจ้งเพราะอะไรเพราะกรรมการเนี่ยท่านก็มาบ้างไม่มาบ้างและประชุมด่วน แล้วก็คิดว่า กรรมการเนี่ยท่านอยู่กรุงเทพมาไม่ทันหรอก หรือมาทันยังไงท่านก็ไม่มาเพราะท่านอยู่ไกล เลยไม่ทำหนังสือแจ้งไม่โทรศัพท์แจ้ง ไม่ทำหนังสือแจ้ง นะครับ ที่จริงมันโทรศัพท์แจ้งก็ได้แต่ไม่ทำ มันก็เลยมีประเด็นปัญหาว่าการนัดประชุมครั้งนี้ไม่ได้แจ้งให้กรรมการทุกคนทราบขาดไปคนหนึ่ง การประชุมนั้นก็ไม่ชอบโดยกฎหมายนะ การประชุมนั้นก็ไม่ได้ชอบโดยกฎหมาย นะครับไม่เกี่ยวองค์ประกอบแต่เรื่องของไม่ชอบโดยกฎหมายเพราะนัดประชุมไม่ชอบโดยกฎหมาย ผมจะบรรยายไอ้ถึงข้อ11แล้วก็จะหยุดให้ท่านพักสัก10นาทีนะอาจจะเร็วหน่อยก็พอถึง10นาทีแล้วผมก็จะบรรยายต่อเลย ท่านยังทำกิจธุระไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับก็เข้ามา ฟังทีหลังก็ได้นะครับ เนื่องจากผมมีเหตุที่พยายามที่จะบรรยายให้ท่านได้รับความรู้มากที่สุดแต่ก็จะขอ ออกไปประชุมก่อนนะครับทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยก็อย่างที่เรียนท่านว่าก็คือว่า ไม่ต้องจดเดี๋ยวท่าน copy PowerPoint ไปนะครับแล้วก็มีประเด็นปัญหาอะไรก็ฝากคำถามไว้ ข้อ9ประเด็นที่9ก็คือว่า มติที่ประชุมให้ถือเสียงข้างมาก หลักถือเสียงข้างมากนะ แต่ก็ต้องดูกฎหมายนะ ถ้ามติพิเศษเนี่ยก็ไม่ใช่เสียงข้างมากอาจจะ2 ใน 3ก็ได้แล้วแต่กฎหมายจะกำหนดแต่หลักทั่วไปก็คือว่า มติที่ประชุมให้ถือเสียงข้างมากตามกฎหมายวิธีปฏิบัติทางปกครองก็กำหนดไว้นั้นพรบและระเบียบข้าราชการครูในการประชุมกกสอกสเขตพื้นที่การศึกษานะครับก็ถือเสียงข้างมาก ทีนี้ กรรมการ ปกติกรรมการเนี่ย ก็มีหนึ่งเสียง ประธานก็มีหนึ่งเสียงนะ บางคนเข้าใจนี้บางคนว่า ประธานเนี่ย เขาจะออกเสียงต่อเมื่อ คะแนนเสียงเท่ากันแล้วเขา ออกเสียงชี้ขาดไม่ใช่นะไม่ใช่ ไม่ใช่ เวลาการประชุมถ้าจะมีการโหวต ผมเรียนก่อนนะว่า ประชุม ทุกครั้งทุกเรื่อง ต้องยกมือไหม ไม่จำเป็น ถ้ามีความจำเป็นต้องโหวตก็คือต้องโหวตแต่ว่าฟังแล้วมันก็ไม่มีใครเป็นอย่างอื่นนะ ปกติเขาก็จะถามอย่างนี้ว่า กรรมประธานขอสรุปอย่างนี้นะ มติเสียงข้างมากเป็นอย่างนี้นะ ฟังแล้วเนี่ยประธานฟังเนี้ยมีใครมีความเห็นเป็นอย่างอื่นไหม คนอื่นก็เงียบนะครับอย่างนี้ก็ไม่ต้องโหวตไม่ต้องโหวตนะครับแต่ถ้าจำเป็นต้องโหวต บางเรื่องเนี่ย ฟังแล้วก็ไม่รู้ว่ามัน เสียงข้างมากเป็นยังไงไม่รู้ แล้วที่ประชุมบอกว่าขอโหวต ถ้าจำเป็นจะต้องโหวตหรือมีมติให้โหวต คำถาม ประธานยกมือได้ไหม ประธานยกมือได้มีสิทธิ์หนึ่งเสียง แล้วถ้าปรากฏว่าในการโหวตนั้น คะแนนเสียงเท่ากัน นะคะแนนเสียงเท่ากัน ประธาน ออกเสียงได้อีกหนึ่งเสียง เป็นเสียงชี้ขาดนะครับออกได้หนึ่งเสียงเป็นเสียงชี้ขาดนะครับอันนี้ก็ เรื่องของการ ประชุม ผมก็จะไว้แค่นี้เดี๋ยวก็มาเรื่องของปัญหาแล้วยังมีข้อหนึ่ง อีกประเด็นหนึ่งขออีกประเด็นก็คือว่า กรณีบุคคลเดียวดำรงสองตำแหน่ง ไม่ค่อยเจอนะไม่ค่อยเจอ คือ ยกตัวอย่างเนี่ย ในอนุกรรมการเนี่ย เขาแต่งตั้งนายเอกศักดิ์ เป็นกรรมการ และตัวของผมเนี่ย เป็นตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายนะ เลขาบอกว่า เลขากกส เป็นกรรมการโดยตำแหน่งมอบแล้ว ให้นายเอกศักดิ์ นะครับเข้าประชุมแทนเลขาธิการกกสอ้าว ผมก็เป็นอยู่แล้วแล้วมอบให้ผมอีก ทีนี้มันก็สมมติ จะมีประเด็นเรื่องการออกเสียง ก็ต้องดูว่าผมเนี่ยจริงๆแล้วต้องถามผมว่าผมมีเจตนายังไง ออกเสียงในนามของนายเอกศักดิ์ที่เป็นกรรมการอยู่แล้วหรือว่าออกเสียง ที่เลขาธิการกกสมอบหมายมา อย่างหนึ่งอย่างใด นะครับ แต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยมอบก็มอบ ผมเป็นก็ผมเป็นผมเอาสองเสียงแล้วกัน ถ้าอย่างนี้นะ กฤษฎีกาวินิจฉัยว่าออกได้สองครั้งออกได้สองเสียง ทั้งตัวเองและเสียงที่แต่เราไม่ค่อยเจอนะเราไม่ค่อยเจอแต่ว่ามันมีข้อวินิจฉัยของกฤษฎีกานะ อันนี้ก็เรื่องของการประชุมนะครับซึ่งอาจจะมีเยอะแยะปัญหาการประชุมเนี้ยหลากหลายมาก แต่ว่าเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับพักสัก10 นาทีแล้วเรา มาเข้าห้องต่อนะครับผมจะบรรยายต่อ